พี่เอก ถ่ายคลิปลงไปดิเร็วๆพี่เอก พี่เอิร์ธในเมื่อพี่เอิร์ธทำให้ตรงนี้มันเป็นตลาด และมันเป็นตลาดขึ้นมาแล้ว จะไม่มาเยี่ยมตลาดพี่ญาคนรุมได้ยังไง พี่เอิร์ธฟังดีๆนะ พี่เอิร์ธทำให้มันเป็นตลาดแล้วพี่เอิร์ธต้องมาเปิดตลาดพี่ญาคนรุมด้วยนะ
ตลาดที่จะตั้งนะคะ หน้าโกดังโรงงานพี่ญาคนรุมนะคะ พี่เอิร์ธ พี่ญาจะเชิญพี่เอิร์ธมาเปิดนะคะ วันที่ตลาดเรียบร้อยนะคะ
ถ้ามาอีกก็อีกแต่พี่เอกต้องซื้อที่เพิ่ม ไปเราไปเที่ยวตลาดกัน เปิดงานได้แล้วนะจ๊ะขายกันดีๆนะจ๊ะ นี่แก้วถ้าหมดก็ไปเอามาในโกดังมีเพียบ ไปไปไปใครจะรับไปขายก็เอาไปเลยนะเปี๊ยะซอย8เนี่ย
พี่ญาจะเดินตรวจตลาด
หางานให้แก้วมันทำ
นะคะ
เพราะว่าอะไรถ้าไม่หางานให้มันทำมันไปไหนรู้ไหม
ไปไหนครับ
ไปนอนอยู่ในห้องแอร์
อ๋อ
วันๆเนี่ยโอ้ไปแต่ในห้องแอร์
เลขา
เลขา
เขาเป็นเลขาอยู่ เลขาพี่ยาต้องไปเลย
ก็เลยต้องหางานให้มันทำไง โอ้โห ทุเรียน เจ๊มดใจถึงหน้าใหญ่ไง หน้าใหญ่ หน้าใหญ่อยู่กับพี่ยาเดี๋ยวนี้เงินไม่เกี่ยวขอแบบขอให้ได้ขายดีอ่ะวันๆขายแบบไม่เอาเงินไม่เอากำไรอ่ะ ขาดทุนก็มีนะ ขาดทุนแล้วทำไม พี่ยาวันนี้พี่ยาจะซับให้หนูเท่าไหร่ พี่ยาก็มานั่งซับอีกนะเนี่ยอันนี้คืออะไร พวงมณีอันนี้อร่อยมาก พวงมณีหมดแล้วหมดเลย
เขาบอกว่า
อร่อยอ่ะ นี่ ความอ้วนไม่ได้เลย ลดความอ้วนไม่ได้เลย
แม่ก็ดูไม่เป็น อ่ะ ไม่เอา
อร่อยมาก
คนก็เยอะมากค่ะมุงทุเรียนตั้งมุงพี่ญา
เลือก เขายืนเลือก เขายืนเลือกอะคุณมาเข้ามาเบียด
อร่อย
เขายืนเลือกกันอยู่
ตายแล้วคนเยอะไปหมดเลยพี่เอก แน่นแน่น
นี่ผมมันดี
ห้องน้ำไปไว้ที่อื่น
นี่ดูมันดีมันคนแบบมันจะพูดเท่ากันเลย
ไปทำห้องน้ำ ค่าใช้จ่าย
ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ บ๊ายบายค่ะ